วันนี้เราจะมาท้าทายกับพี่ป๋าเดิ้บกันดูว่าเสื้อคาปิบาร่า กับ กระเป๋าแมวส้ม จะได้จะสู้ ป๋าเดิ้บ สุดมี YouTube เยอะกันได้หรือเปล่า ไปรับชมกันลูก เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ เรา เราไปเห็นคลิปป๋าเดิ้บที่เขา มาที่ ที่เขาไป กดไลค์อะไรให้ที่เขาไปโชว์หน้าตัวเองโคตรตอบเลยใช่ไหมทุกคนแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จะมาทำธรรมดา เพราะว่าวันนี้ เราแค่จะ เราก็แค่เราก็แค่จะมาตอบคำถามแต่ละคน ดูว่า ทุกคนดีไหม และป๋าเดิ้บจะมาดูช่องเราหรือเปล่า ไปละ ไปดูกันเลย ก็ก่อนอื่น นะ ก่อนอื่นน่ะ เราจะต้องไปหาที่เล่นก่อน มันอยู่ไหนนะ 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 จนเราจะหาไปเรื่อยๆ จนป่า เราจะสังเกตเห็น ตรงนี้ไง ตรงนี้แหละที่เราเจอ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  ตรงไหนอ่ะ อ๋อนั่นไงตรงนั้นแหละ ตรงนั้นทุกคน ตรงนี้เลย เอาล่ะนะ เราจะไปดูกัน ถึงเวลาคำจัดป๋าเดิ้บ แล้วก็คำถามนี้ แล้วก็เกิดเราจะมาคำถาม ข้อข้อกันเลยทีเดียวใช่ถ้าคนตอบไหนเธอก็จะเป็นคนนั้นคอยดูเอาไว้แล้วกัน คำถามข้อที่หนึ่งควรไหมที่จะต้องลบทิ้งป๋าเดิ้บไป ควรไหมที่ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งควรไหมที่จะต้องลบทิ้งป๋าเดิ้บไป ควรอะเปล่าควรอะเปล่า ก็ต้อง ควรอยู่แล้วสิ ทุกคนเราเล่นผิดฝั่ง นี่ก็ต้อง ควรอยู่แล้ว เออ และข้อต่อไป ควรไหมที่จะต้องใส่ชุดคาปิบาร่านำโชค เสื้อคาปิบาร่าที่อาบน้ำอยู่ในกองขี้จะได้ขี้คล่องๆ ควรควรควร ข้อต่อไปทุกคน ไปสามไปสองข้อแล้วนะ ข้อที่สาม ควรไหม ต้องต้องน้อง ไม่ได้ ควรไหมเอ่ยควรไหมเอ่ยควรไหมเอ่ย อ่า ก็ต้องควรอยู่แล้ว แล้วต่อไปควรไหมที่เด็ก เป็นกันไหมเอ่ย เอ้ยไม่ใช่ควรไหมที่เด็กๆจะต้องกินข้าวให้หมดชาม ควร ไปสี่ข้อแล้วนะ แต่เราก็ไม่เคยกินข้าวหมดสักที เออเรามีหกข้อนี่นะแล้วก็ควรไหมที่จะสอบได้เกรดสี่ ควรควร เพราะว่าเราเป็นคนดีก็เลยตอบควรกันได้ ข้อสุด ท้าย ควรไหม ที่จะต้องใส่ชุดป๋าเดิบ ไม่ควรไม่ควรอย่าไปอย่าไปหาซื้อมานะไม่ให้เราแบบของพาไปดูเลย ค่า Robux จริงๆ ค่า Robux จริงๆไม่ได้ ล้อเล่น เห็นไหม ไม่ได้ไม่ได้มันห้า Robux แล้วทุกคนล่ะ ซื้อชุดอะไรกันมาบ้างแล้วทุกคนล่ะเรียกอะไรกันมา บ้างต่อกันด้วยนะ เธอคำตอบอะไรกันมา มันเอ่ย แล้วทุกคนล่ะใส่ชุดอะไรกันมาบ้างเอ่ย คาปิบาร่าที่เราคุ้นเคยอย่าไปเทกับป่าเด้อ
ใส่เสื้อป๋าเดิ้บ
ไม่ได้ไปใส่
ใครใส่ก็พาใส่แล้วคันหลัง คำกันทั้งแกงนอนก่อนสามทุ่มคือกฎของแก๊งป๋าเดิ้บใครไม่ทำตามพลาดทุกอย่างไปเลย สอบให้ได้แค่ที่คือกฎที่ต้องจำ แปรงฟันก่อนเล่นเกมไม่งั้นมีงอแงหนังสือสำคัญกว่าเกมแม้ใจจะอยากเล่นแต่ถ้าอยากคิดเหมือนผมต้องทำทุกข้อให้ครบ แต่เด็กทุกมา Roblox ใส่เสื้อผ้า